สวัสดีครับพบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยวันนี้มาคุยเรื่องของเคร้อยล้านต่อ นะครับว่าผมคิดว่าเรื่องมันน่าจะจบตั้งแต่เมื่อวานนี้ หลังจากที่ ตำรวจจับเคร้อยล้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับในกรณีที่ไปล็อกคอ คุณธนาธร แล้วก็ประกาศว่า ในกระเป๋ามีระเบิด กรณีนี้นะครับจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นเรื่องใหญ่ไหม อยู่ๆในศูนย์ประชุม สิริกิติ์มีคนพลุกพล่าน แล้วก็มีเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็บอกว่ากระเป๋ามีระเบิด คนก็วิ่งกูกันหนี หนีตายครับเพราะมันมีเหตุการณ์ แบบนี้หลายต่อหลายครั้งที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ดีนะครับโชคดีนะ ที่คนไม่แออัดมันเป็นวันสุดท้ายด้วยถ้าเป็นวันแรกนี่คนจะเยอะมากๆแล้วถ้าเกิดถึงขั้นมีการเหยียบกันตายขึ้นเนี่ยมีลูกเด็กเล็กแดง โดนเหยียบตายไปสักคนหนึ่งน่ะ อะไรจะเกิดขึ้น ปรากฏว่าเป็นยังไงไหมครับตำรวจจับไปพิมพ์ลายนิ้วมือแล้วก็ปล่อยกลับไม่มีประกันการประกันตัวเพราะว่าข้อหานี้มันเป็นกฎหมายที่อ่อนมากๆเลยคือทำให้คนตกใจ อย่างนี้คราวนี้ก็สบายแล้วเป็นช่องทางของคนละ นะ อยากดังก็ไปตะโกนว่ามีระเบิดก็แค่นั้นคือ ปรับ หนึ่งหมื่น บาท จำคุกหนึ่งเดือน เท่านั้นเอง นะครับตอนนี้ เคร้อยล้านก็นอนอยู่บ้านอย่างสบายใจเฉิบ ครับก็รอมารายงานตัวเดือนพฤศจิกาและหลังจากวันนี้ วันนี้แล้วไปถึง วันที่ตำรวจนัด ถ้าเกิดเคร้อยล้านไปทำอะไรอีก ที่มัน มากกว่านี้ ใครจะรับผิดชอบ ตอนนี้ทางคนจัดงาน ก็ไปแจ้งความแล้ว ว่าทำให้เขาเสียหาย อันนั้นก็คงจะไปทำได้ในทางแพ่งนะครับว่าเสียหาย กี่ล้านก็ว่ากันไป ส่วนคุณธนาธรก็ไปแจ้งความถูกทำร้ายร่างกาย ก็เล็กๆน้อยๆข้อหาก็ไม่ได้ใหญ่โตไม่ได้มีบาดแผลไม่ได้สาหัส สรุปแล้วเคร้อยล้านก็ ออกมาซ่าได้เหมือนเดิม ทางร่างสดที่ไปต่อยป้าเป้า ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย คือต้องรอให้ป้าเป้าโดนต่อยตาย คุณธนาธรโดนล็อกคอหายใจไม่ออกตาย หรือว่า เคร้อยล้านประกาศว่ามีระเบิดและคนเหยียบกันตาย อย่างนั้นใช่ไหม ถึงจะต้องเจอข้อหาใหญ่ ตอนนี้ก็จะไปตรวจทางจิตก็คือคนถ้าเป็นป่วยทางโรคจิตเป็นป่วยทางจิตก็ต้องไปรักษา แล้วป่วยจริงๆไหมถ้าป่วยทางจิต ก็ไม่ต้องมีความผิดไปยิงคนตายก็ไม่มีความผิด ไปก่อเหตุร้ายๆก็ไม่มีความผิดจริงๆก็มีความผิดครับแต่ ศาลจะสั่งให้ ไปรักษาให้หายก่อนแล้วค่อยเข้ามาติดคุก ถ้ารักษาไม่หายก็ไม่ต้องมาติดคุกก็รักษาไปเรื่อยๆในกรณีของสาวเร่ร่อนที่จังหวัดระยองที่ดังมากนะที่ตีแกลลอน ดังเป็นเจ้าแม่ติ๊กต็อก ปรากฏว่า ตำรวจก็ไปจับครับ จับแล้วก็เอาไปรักษาในโรงพยาบาล แต่เคร้อยล้านตำรวจจับจับแล้วก็ ปล่อยกลับบ้าน มันเหมือนกับ มันเลือกปฏิบัติหรือเปล่า ถ้าสาวเร่ร่อนคนนั้น เป็น สาวเร่ร่อนร้อยล้าน ก็คงจะได้กลับไปบ้าน ใช่ไหมครับ มันเป็นกรณีคล้ายกัน และจริงๆแล้วก็น่ากลัวพอกันเพราะสาวเร่ร่อนคนนี้เคยไปขอตังค์ไม่ให้จะมีดฟันเขาจะด่าเขา ก็กรณีคล้ายๆกันน่ากลัวพอๆกัน การที่ออกมาแถลงข่าวของผบ.ตร.ก็เฉยๆไม่ได้ดูแล้วไม่ได้ดูเดือดอะไรเลยบอกว่าต้องเราทำไม่ถึงที่สุดเลยปุ๊บแต่มัน มันมันยังไงมันผมก็ไม่เข้าใจว่า กฎหมายมันเอาความ เอาเอาเรื่องเอาราวให้มันใหญ่โตไม่ได้ ใช่ไหมแต่การที่เป็นโรคจิตการที่เป็นจิตเวชแต่ทำร้ายฝ่ายตรงข้ามอย่างเดียวอะ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นโรคจิต จริงหรือเปล่า ถ้าโรคจิตมันต้องทำร้ายทั้งสองฝ่าย นี่จะมาล่อกับพวกสามนิ้วมาล่อกับพวกเสื้อแดง มาล่อกับกลุ่มของคุณธนาธร มาล่อแบบนี้คือไม่เคย ไปทำอะไรแบบนี้กับฝ่ายรัฐบาลเลย ในช่วงตอนที่พลเอกสนธิ บุญยรัตกรินรัฐประหารเคร้อยล้าน เอารถไปจอด หน้า ทหารนะแล้วก็เอาสีสเปรย์เขียนนะ สนับสนุนให้กำลังใจพลเอกสนธิอ่ะคือมันบ้ายังไงก็ไม่รู้อ่ะ มันบ้าทำนองไหนอ่ะ บ้าบ้าข้างเดียวอ่ะ แต่สิ่งที่ผมสบายใจก็คือการประชุมเอเปกครั้งที่จะถึงนี้ เคร้อยล้านจะไม่ไปทำอะไร เพราะว่า เขาไม่ไม่ยุ่งกับรัฐบาลเขาเขาเขาชอบรัฐบาลเขาเชียร์รัฐบาลเขาเชียร์ทหาร ก็ทำให้โล่งอกไป นะครับ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่ามันน่ากลัวนะ ในสังคมแบบนี้มันเป็นสังคมที่ เอาอย่างกัน มีเหตุการณ์ ของลุงศักดิ์ที่ไปต่อย คุณศรีสุวรรณ แล้วก็คนก็ชอบบริจาค สนับสนุน มันก็มีเกิดคดีของเคร้อยล้านแล้วมันจะมีกรณีคนนู้นคนนี้คนนั้นคนนู้นอีกเยอะแยะมากมาย ที่ เอาเป็นลัทธิตัวอย่างคือหนึ่งสร้างชื่อเสียงให้โด่งดังภายในพริบตา แล้วก็ มีความผิดเล็กน้อย มันก็เป็นค่านิยมที่ไม่ดี นะครับในกรณีนี้ ก็ต้อง ทำอะไรสักอย่างหนึ่งละ ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวแต่สิ่งที่จะทำได้ตอนนี้ก็คือว่าผมอยากให้ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นทุกคนน่าจะเป็นร้อยร้อยคน ไปแจ้งความ เสียเวลานิดนึง ว่า ตกใจ นะจากร้อยสองร้อยสามร้อยคนตกใจเพราะว่ามันเป็น มันจะเป็นกรณีกรณีไปนะ มันไม่ได้รวมกันนะ ใช่ไหมอย่างจำคุกหนึ่งเดือน ปรับหนึ่งหมื่นบาทอ่ะ ถ้าเกิดมันตกใจร้อยคนอ่ะมันก็น่าจะจำคุกร้อยเดือน ปรับ ร้อยหมื่นบาทร้อยหมื่นบาทคือเท่าไหร่อ่ะ ก็คูณเข้าไปก็เป็นล้านล้าน จะได้ไหม ก็ดูซิออกมาคุยหน่อยทนายทนายรณรงค์ทนายตั้ม ทนายเดชาที่มีความรู้เรื่องนี้ว่ามันจะทำแบบนี้ ได้ไหม นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามไลฟ์ของผมในช่องกริชโพสต์ชาแนลเข้ามาช่วยกัน แชร์ ไลฟ์ติดตามด้วยนะครับท่านที่จะสนับสนุนช่องก็ ช่วยกันซื้อกล้วยตากบางกระทุ่มนะครับ ห้าแพ็คสองร้อยบาทส่งทั่วประเทศภายใต้แบรนด์มากินกันบายกริชพลเดชวิสัยสำหรับท่านที่อยู่ในสายมูเตลูก็มาร่วมกันสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาซึ่งท่านเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภสร้างที่พิษณุโลกวัดราชบูรณะครับทำบุญ หนึ่งพัน บาทจะมีชื่อนามสกุลติดอยู่ที่ฐาน ท่านที่ ต้องการพระนางพญาสยามไปบูชานะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ครูบาบุญล้อมอาจารย์จ้ำศรีบุรพาเป็นผู้ปลุกเสกแล้วก็หม่อมหลวงวันชัยนวรัตน์เป็นประธานในพิธี inbox เข้ามาพูดคุยกันครับใน Facebook กฤษพลเดชวิสัยแล้วก็ Facebook ดอกเตอร์กฤษพลเดชวิสัย วันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ ตำรวจนะครับ ทำสิ่งที่ถูกต้องทำเรื่องราวดาวดีจัดการเคร้อยล้านอย่าให้ใครเอาเป็นเยี่ยงอย่าง จะได้อานิสงส์นะครับท่านขอให้ท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี